โอ้ตั้งทาง
มามาพี่น้องสบายดีเด้อมากินต้มใส่หมูอ่อนนะแม่มอนเด้อในต้มเปื่อยค่ะกะลีนี่ พากันมากินซุ่มกันอยู่เฮือนแม่น้อยแฟมิลี่เด้อ มามาแซ่บๆมากัน สดฮ้อนๆ
สองสาม
กินเล่น บริยาเข่า
สบายดีพี่น้องทุกคน
อ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อมากินต้มใส่หมูอ่อนนะแม่มอนเด้
ไอ้หมอนเห็ด
อ
ใส่หมูอ่อนมาสู่กิน
ต้มเปื่อยค่ะกะลีได้เนี่ย
พากันบ่อยากเข่าอยากน้ำเนาะ
บ่บ่อยากจะกินละล่า
อืมอยากกินละล่ะพี่น้องเขา
บ่อยากเข่า
สบายดีเด้
จะหากินข้าวอิ่ม
เพราะว่าอิ่มเข่าแล้ว
อทุกคน กินบ่นี่ลูก
สดลงมา
อยากเข่าสดไหมแซ่บๆ
อมให้เพิ่นเอา เอาเมฆข้าวฮ้อนมีได้อนเอาไหม
ข้าวทอดมีได้บ่
เอามานะลูกข้าวลูก
สุดยอดพี่น้องแซ่บอะไร
อืมอืม
แซ่บได้ ใช่เลย ยาย มาสดเด้อ
คนละไป เล่นน้ำนางเจ
ไปเฮือดผุดบ่
ร้านฟุตบอลสบาย อืมแซ่บ
แซ่บแซ่บมาไหมวันแซ่บแซ่บ
มาแม่มาแม่
มาไหมนัด
มาเด้อ เขาอิ่มข้าวบางได้เนาะเขากินข้าวน้ำกันฮะก็ได้อิ่มเนาะไอ้มอน
อืม
เขาก็
กินข้าวอิ่มข้าวอะไรอ่ะ
อิ่มแห้งของเรา
เอามาจากปั้นหน่อยก็ได้คนหนึ่งก็ได้
มาเป็นติ๊บโลดอืม
แล้ว
เออเป็นกระติบนั่นแหละมา
เรากินกับกินแห้งเลยชิ้น
นัดแซ่บๆเลยนัดมาแม่ลูก
แซ่บได้นัดมาไหมมากินบ้างไหม มันเปื่อยครับเนาะงามครับ
อืม
ต้มเปื่อยครับ
แซ่บขนาด มันอยากเค็มนิดนึง
อยากเข้มแบบอยากนัวแกงแล้วอย่างเงี้ย
อืม นัวแก่หน่อยนึง
อืม
อ่ะเขาเขาเขาเนี้ยพอดีได้หมด เนาะ
เนี้ยข้าวเจ้าพอดี
อืม
ข้าวเจ้าพอดี มีขมๆจังหน่อย
อืมอืมผักเลย
ครับ อืม
อืม เขามากินข้าวบ่
แต่จุ้งใช้แม่ไปใช้อะไร
ย่างแล้ว
หืม
เออจ้ะ เมื่ออะไรน่ะ
จูงมือจะให้ข้ามือ
อืมจุงแขนแม่มือ
ให้ข้ามือ อุ้ยจะยากแต่จะหลดเลย
เดี๋ยวให้ไปอาบน้ำอยู่ นั่นนั่นนางนัดอยู่กับน้องนะลูกเด้อ พาอยู่ห้องแอร์นัดเด้อ
โอ้
ไปอยู่แอร์กับน้องเมฆกันเด้อจะหน่อย อาบน้ำเหรอลูก
เพื่อนอยู่แคมทางจะตกใจเนาะ
เออตกได้กลุบกลับกลุบกลับ
อืมเสียงหลดเนาะ
อืม กลุบกลับไอ้มอนเลยเออเดี๋ยวมาก็ไอ้นัดไอ้นัดสิ
อืมอืม ใช้สารเอื้อยเพิ่นได้สารนั่งลุงได้สะ
พาอาบน้ำอาบใน
ฮะลุงเด้
เมื่ออาบน้ำดิ เมื่อไรบ่ แม่บอกคำหนึ่งฟังความให้ลูกโน้น ได้อ้นซ้ำมันอาบอ้น ซ้ำมีได้อาบบ่ ใส่ซ้ำแล้วเล่นน้ำแล้วแล้วฮ้อน อืม แล้วเด้อเฮือนเนาะสบายสบายเมื่ออยู่ไปอยู่มันกินข้าว
เห็ดไผ่เห็ดมันกินข้าวกินไผ่กินมันเนาะ
อืม เขาซื้อของกินมาไว้แล้วอยากยังเห็ดกิน
เออ
ชิ้นแห้งปลาก็มีชิ้นก็มีกระดูกก็มี
สบาย เห็ดกินเองหรือเนาะ
อืม
มันยาก <laughs> ยากนะมันเห็ดกินเองมัน
อืม สบายอยู่ผัวเฮาเราบ่ได้วนแรงวนง่ายนำเฮาได้
มันไม่ สบายมันสบาย
เฮาว่าบ่ต้องวนนำเฮาเด้อแรงง่ายหาเห็ดกินเราเด้ออยากยังจะซื้อมาปาไปให้แล้ว
อืมสบายเห็ดกินมันเป็นมันเป็นตะแซ่บ
แซ่บเราเห็ดจ้ะ
อ่ะ
เดี๋ยวนี้หันอันน่ะเริ่มอยากอันไปทางแก่ๆเข้มหน่อยหนึ่งนัวเลิกหน่อยหนึ่งเดียว
เบิ่งเพิ่นเห็ดกินเนี่ยมันเป็นตะแซ่บแล้วมันเห็ดเบิ่งขีดมันนะ
อืม
เป็นมือกุ๊กได้แล้ว
อันนกแก้วนี่มาหุบ เอาน้ำซ้ำแล้วอาบนะอ่อนเลย มันสิอาบน้ำก็แม่ไปแล้ว มันฮ้อน มาอยู่ห้องแอร์เย็นๆนอน
เห็นมาจากงานนั่น
รู้จักยังหก
ก็เห็น
เลี้ยวหาแม่เลี้ยวหาแม่
เขากล้องจัก
<laughs> บ่บ่เขา เออ เพิ่นหุกอันนี้เลยบอกเพิ่นกะ
เย็นเดอนัดเดอร์สบู่อันเป็นนี่ สบู่เป็นเน็ตวะ
เออเขียนใส่ในโลก
แซ่บได้ใส่หมูอ่อนเนี่ยใส่ไปไว้
อืมแซ่บให้ว่าบ่แซ่บเนาะ
ต้มก็แซ่บปิ้งก็แซ่บ
อืม ย่างก็แซ่บแซ่บกินกับตำบักหุ่ง
อืมมันแบบขมๆเป็นลำเนาะ
มื้อหน้าช่วยไข่หมู
ค่ะ
ไอ้จอยเฮ็ดสุกินเนาะไปตำบักหุ่งกันมาอีกเนาะ
โลห้าสิบพัน
อืม พอซื้อ
เขาซื้อ
อ๋อนี่บ่ได้ผมจักดีนะ
อืมเขาได้แซ่บ
เปิดน้ำมันใช้ช้ามันแล้วอาบแล้วนะเราเล่นก่อนเราฮ้อนนะ เขียนใส่ระบอลูก
เอาเลยเข้าจะพี่
อืม น้ำอันเปิดน้ำไว้รดไง เราอาบนะอืมกอกก็ได้เหรอยืนอาบในกอกอืม อ่อนคักอะไร อิ่มเข่าจนเฮาบ่จะ บ่จะกินทอดเข่า บ่ได้เปลืองข้าวน้ำครับพี่น้องเลยบ่แม่นเว้าดอก
มื้ออื่นค่อยสิไปสวรรค์กับนางจอยมื้ออื่น
เบ้อ
อืม
ว่าเขาไปยัง
อืมไปธุระ
นัดกันแล้ว
นัดกันเลยมื้ออื่นมาสู่
ลูกโจ้เราไปเราไปหรอได้เรา ว่าบ่คิดมันนัดแล้ว
มื้ออื่น บอกเอารถมาไว้ที่เอารถเข้าไป
เออ มันใหม่แน่เนาะ
อืม
ไปแล้วส่งเขาเจ้า
อืม
เพิ่นขายขายดีบ่เครื่อง
นักชามันมันก็พอได้ขายอยู่ อยู่แถวนั้นมันก็ซื้อห้างมันแล้วมันไกล
อืม
อืม
เขาจะออกมามันไกลหนทางกันเนาะ
อืม มันไกลทาง
ทางเละเป็ดป้าบ่หรือว่าแห้งแล้ว
แห้งแล้ว
อืม เขาสิเอาเงินไปติดอันค่าเขาเฮ็ดรั้ว
ทางแห้งแล้ว เอาหนูจ้างเขาให้ทั่วแล้วเอาเงินให้ขาดตะปูเสียเลยล่ะ เขาบ่เห็นห้าวใส่ทำ
อืม
บักหลักในที่สุด
อืม
เอาเงินให้ขาดตะปูเขาละแสนหนึ่ง
อืม ถ้า เฮ็ดเองแล้วบอก มันเอาเอาช่าง ไม่ไฟบ้านแล้วมาเนาะอ้นเนาะ เออเอาเมื่อเด้อดิห้ามลืม
ไม่ ไม่สังไทย หาไม่สังไทย
อืม
เห็ดก็ได้
ผ้าเนาะ
ถ้ามีไม้สังไทยนั่น
ละ ลำหนึ่งให้สองอันเนาะ
เออลำหนึ่งสองอัน
เออ ไม่สังไฟมีละลำสิบพันเลยหมดเลย
มีบ่ละแถวนั้นไม่สังไทย
มี มีอยู่ ผ้าก็ เฮ็ดโอ้โหน่าเฮ็ดสี่ห้าวเนาะ เฮ็ดสี่ห้าวเนาะ
อืมเห็ดสีหาว เห็ดประมาณนี้
ตรงนั้นพาเมื่อมันนอน อย่าว่าสั้นว่าซี่เด้อพี่น้องอิ่มอิ่มกินกับไอ้มอนวันนี้ก็ เอามาแกงกับข้าวจนหมดหิวแฮง
อืม พอกินจะอิ่มขักก็เลยได้แต่มักแตงก็ได้ ข้างในหมู <laughs> มันแซ่บแต่กินเอากินเอา ข้างในหมูนี่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ กับใส่งัวใส่งัวอ่อนนะ
อืมเอออันนั้นก็แซ่บ
ใส่งัวอ่อนก็แซ่บ
อืม เอาห้องแอร์รถ
อันเด้อบังเด้อบังเลยเด้อ
อืมไปรถ เรียบร้อยเลย ไปเท่ามาเด้อไปเท่าเด้อใส่หมูอ่อนเนี่ย
มามา กินต้มใส่หมูอ่อนมาแม่ สาว แซ่บแซ่บได้
อืมหึงเลยมอน
อืม
อืม ก็ซื้อเองหรอกอันนี้
แซ่บเนาะ เดี๋ยวอะไรกัน ต้องว่าสิมาเลยเนาะ
ใส่ไปเถอะ ใส่ไป
ขอสุภาพ
สุภาพ ต้มนะสิจืดแล้วได้กินแล้วกันเข้าไปเอง
อืม ใช่
ต้มเนื้อแกงหน่อไม้บ่
อืม แกงไหม
โซ่แบบว่ามันเอาหูไปออก เอาไปออกเลย
น้ำไปแคนมาฮะ
อืม
อืมคือกันแฮะ
มันเอาไปไปแค้นในส่งมัน
กินต้มใส่กินต้มใส่
อืม
มาแม่มา
ซุ่มนี่
แซ่บแซ่บ
ซุ่มนี่มันบ่มีตัวตน
เขากินหยังมา บอกแม่ เขาไปกินหยัง
หมวดบ่มีตัวตนนะ เฮ็ดบ่ได้
ในหูเอา
อืม อีน้อยแฟมิลี่
อืม อืมอืมอืมน้อยมันเป็นเลย
อืม
เขาก็สลาดเฮ็ดอยู่
อืม
ยาแล้ว
ขอบใจ
อืม
<laughs> แล้วคนบ่มีเงินวีซ่าหากิน เอาครอบครัวหมูเอาหนาหมูไปหากิน แล้วก็คนโง่ <laughs> คนโง่คนเลวเอาครอบครัวหมูไปหากิน
แซ่บเดี๋ยวจะก็บ่กินบ่
กินข่อยกินบักหลายตอนแล้วเนี่ย
กินได้หนังซื่อ
เอ้ากินอยู่ตะกี้เนี่ยก็อิ่มเข้าเด้อตะกี้เนี่ยนะ กินกับเราเนาะไอ้หมอน
กินเจ้าบุกไรส่งข่อยซ้ำ
ย่อแย่ก็มี
ข่อยบ่กินหลายก่อน
เออ
ข่อยกินเอากินเอา
อิ่มแล้วข่อยกินน้ำนั่นน้ำนี่ก็อิอิ่มน้ำน้ำแล้วก็พูดหนึ่งเนาะ น้ำกินดูเด้อเข้ายังกูเด้อเต็มติด อืมห้อยมา แล้วคน
ๆเกลือ
อืม
เหือได้แบบไง
คือกัน สี่ห้อย
เหือขนาดนี่มา
เออไว้นี่แหละจะหน่อยมัน
นี่มาซิมันนี่แซ่บแซ่บต้มเปื่อยเปื่อย
อืม อ้นเอามือ
ไก่มาใส่
อืม
กองไว้หาเขาจะเอาเมื่ออยู่
ต้มใส่มันเป็นต้มไก่
เออ แล้วแล้ว
ใส่หมู
ต้มใส่หมู
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเด้อพี่น้องเด้อต้มใส่หมูแซ่บแซ่บโอเคบาย
อ้าวลาแล้ว